จะเลือกบ้านสักหลัง คุณเลือกจากอะไร เลือกจากความชอบ ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ลงตัว สร้างสีสันให้กับชีวิต แถมยังได้พักผ่อนแบบเต็มอิ่ม ฮีลหัวใจได้ในทุกๆวัน ได้ใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ที่เงียบและสงบ ให้ความสบายใจ ที่ไม่ต้องคิดเยอะ เดินทางง่าย ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก แถมมีเวลาเหลือให้ได้ดูแลคนที่รัก ได้ทำในสิ่งที่ชอบ สนุกกับทุกสิ่งรอบตัว ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ ในแบบที่คุณรัก บ้านและทาวน์โฮมสไตล์ Modern British ที่ Britania บางนา กม.26 และไบรตันบางนา กม.26